สวัสดีค่ะกระติ๊บเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเด็กนักเรียนทุกคนก็คือข้างหลังเห็นไหมคะก็จะเป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับตัวโน้ต แล้วก็กระติ๊บนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เขียนโน้ตเพลงพรวันปีใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเกมที่จะให้ทุกคนเล่นอ่ะ ดูนะคะ มันก็จะเป็นตัวโน้ตนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งให้เป็นละกลุ่มอย่างนี้ นะคะซึ่ง Yo what's up โอเคทุกคนทำให้ได้นะ ก็คือ จะเริ่มเล่นเกมกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือกลุ่มนี้ นะคะ ก็คือบรรทัดแรกนะคะ เราจะจับเวลา1 นาทีในการที่จะแบบให้เขาติดบนกระดานตรงนี้ เอานะคะ กลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมคะ โอเค มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวนะคะจับเวลาแป๊บ2 3จับเวลา1 นาทีนะ15 วิแล้ว30 วิแล้ว30 วิแล้ว ถึงไหมถึงไหมอ่ะเก้าอี้เก้าอี้45 46 47 48 49 50นับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เอาแล้วค่ะกลุ่มแรกเราได้นักเต้นของเราแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะเราได้แล้วอาจจะมีแบบปิดปิดเบี้ยวบ้างชึบนะคะ นี่เราได้กลุ่มนี้นะคะ ต่อไปคือเต้นนะคะ เอานะคะอาโน้ตนะคะอยากเต้นด้วยนะคะ มาพร้อมนะคะเปิดแล้วนะ เอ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  เอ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 แล้ว ใครเต้นไม่แรงนะครูไม่ให้ออกครูไม่ให้ออก เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว อีกทีอีกที มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว มาแล้ว โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไป